ในช่วงนี้ใครที่ติดตามวงการเกมหรือสตรีมก็คงจะเห็นชื่อของเกม Among Us กันมาบ้างใช่ไหมล่ะครับ ถึงแม้เกม Among Us จะเพิ่งมาเริ่มฮิตในประเทศไทยได้ไม่นานนัก แต่รู้หรือไม่ว่าจริง ๆ แล้วเจ้าเกมนี้มันเปิดตัวมานานกว่า สอง ปีแล้วนะ ซึ่งก็ถือว่าแปลกมากๆ ที่จู่ๆเกมโนเนมเกมหนึ่งที่ไม่ได้มีบริษัทยักษ์ใหญ่หนุนหลัง อัดเงินโฆษณากลับดังขึ้นมาได้ ในคลิปนี้ทาง Bangkok Esports ก็จะพาทุกๆคนไปรับชมกันว่าเจ้าเกม Among Us นี้มีความเป็นมายังไง เริ่มต้นมาจากจุดไหน แล้วทำไมมันถึงเพิ่งมาโด่งดังเอาตอนนี้ ถึงแม้จะเปิดตัวมาได้หลายปีแล้วก็ตาม เรื่องราวของมันจะเป็นอย่างไร เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ ใครที่กำลังมองหาเมาส์ gaming สำหรับสายเกมแนว เอฟ พี เอส ก็สามารถไปดูที่ร้าน Logitech ใน Shopee ได้ เพราะตอนนี้เมาส์รุ่น จี สี่ศูนย์สอง ลดราคากระหน่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ซึ่งจากที่เราไปลองเช็คราคาในเว็บอื่นๆมานั้น ก็จัดว่าถูกกว่าที่อื่นระดับหนึ่งเลยล่ะครับ หรือใครที่กำลังมองหา gaming gear ชนิดอื่น ทั้งสินค้าแบบที่มีและไม่มีแบรนด์ ก็สามารถไปดูได้ใน Shopee เลยนะครับ เพราะตอนนี้ก็มีหลายร้านมากๆ ที่จัดโปรโมชั่นอยู่ ถ้าหากใครสนใจก็สามารถเข้าไปที่ลิงก์ใน description ได้เลยนะครับ เหมือนเดิม หากชื่นชอบคลิปแบบนี้ของทาง Bangkok Esports ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้จากทางเรานะครับ เรื่องราวของเจ้าเกมสุดกวนนี้ได้เริ่มขึ้นในเดือนมิถุนายน ปี สองพันสิบแปด ในตอนนั้นได้มีกลุ่มนักพัฒนาเล็กๆ กลุ่มหนึ่งที่มีชื่อว่า Inner Slot เปิดตัวเกมมือถือที่มีชื่อว่า Among Us ขึ้นมา มันเป็นเกมแนวบลัฟและสืบสวนที่มีแรงบันดาลใจมาจากบอร์ดเกมชื่อดัง อย่าง Werewolf และ Mafia หลักการเล่นเกมนี้มันก็คล้ายคลึงกับบอร์ดเกมเหล่านั้นมากๆ เพราะในตัวเกมจะมีคนร้ายซ่อนอยู่ในหมู่คนดี โดยคนร้ายจะต้องทำยังไงก็ได้ ให้ทุกๆคนเชื่อว่าตัวเองเป็นคนดี เพื่อไม่ให้ถูกโหวตกำจัดทิ้ง ในขณะที่แอบฆ่าคนดีอยู่เรื่อยๆ ส่วนฝั่งคนดีก็ต้องรวบรวมข้อมูลว่าใครกันที่เป็นคนร้าย ซึ่งปะปนอยู่ในกลุ่มของพวกเรา และทำการโหวตเพื่อกำจัดทิ้งซะ หรือไม่ก็ทำภารกิจในเกมให้ลุล่วงจนชนะ ถึงแม้ตอนเปิดตัว Among Us จะไม่ได้รับความสนใจอะไรมากนัก แต่นักพัฒนาก็ไม่ได้ถอดใจ และทำการอัปเดตตัวเกมมาเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอ ในปลายปี สองพันสิบแปด Inner Slot ได้ตัดสินใจที่จะเปิดตัว Among Us เวอร์ชัน พี ซี บนแพลตฟอร์มชื่อดังอย่าง Steam ทำให้ฐานผู้เล่นค่อยๆ ขยายใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การเปิดตัวในรอบนั้นก็ยังคงไม่ได้ทำให้เกม Among Us มีผู้เล่นเพิ่มขึ้นมากมายเท่าไหร่นัก แต่นักพัฒนาก็ยังคงทำการอัปเดตตัวเกมเรื่อยๆ ในทุกๆ สัปดาห์ตามคำแนะนำและก็การวิจารณ์ของชุมชน ด้วยการอัปเดตตัวเกมอย่างต่อเนื่องทำให้ชุมชนผู้เล่นที่มีอยู่ในตอนนั้นไม่หายไปไหน และเมื่อมีผู้เล่นใหม่เข้ามาลองเล่นกันเรื่อยๆ ก็ได้ทำให้ฐานผู้เล่นค่อยๆ ขยายใหญ่ขึ้น ใครที่อยู่ในวงการเกมก็คงจะทราบกันดีใช่ไหมล่ะครับว่า เวลาที่ดีที่สุดในการโปรโมทเกมให้คนรู้จัก ก็คือเวลาที่เปิดตัวเกมครั้งแรก ถ้าลองสังเกตดูในช่วงปีที่ผ่านมา จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า เวลาที่มีเกมชื่อดังจากบริษัทยักษ์ใหญ่เปิดตัวทีไร พวกเขาก็มักจะทำการลงโฆษณาตามช่องทางต่างๆ เช่น Facebook หรือ YouTube และยังมีการจ้างสตรีมเมอร์หรือ Youtuber เพื่อให้เล่นเกมนั้นๆอีกด้วย อย่างไรก็ตาม Inner Slot เป็นเพียงกลุ่มนักพัฒนาเล็กๆ ที่ไม่ได้มีงบมากมายอะไรนักทำให้ตอนที่เปิดตัวเกม Among Us พวกเขาก็ไม่ได้ทำการจ้างโปรโมทเหมือนกับเกมยักษ์ใหญ่เหล่านั้นเลย เมื่อฟังมาถึงตรงนี้แล้วคำถามที่ตามมาก็คือ แล้วเกม Among Us มันโด่งดังขึ้นมาได้ยังไง ถ้าเกิดไม่ได้อัดเงินโฆษณาเลย มันอาจจะฟังดูง่ายไปหน่อย แต่แก่นหลักที่ทำให้ Among Us โด่งดังขึ้นมาอย่างพลุแตกนั้น ก็เพราะมันเป็นเกมที่เล่นสนุก พอๆกับการที่เราดูคนอื่นเล่นเลย ด้วยการที่ Among Us เป็นเกมที่ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายต้องทำการบัฟแบบรัวๆ เพื่อที่จะเอาชนะอีกฝ่ายให้ได้ทำให้มันเป็นเกมที่เหมาะมากๆ กับการนำมาสร้างคอนเทนต์ จุดเริ่มต้นของกระแส Among Us นั้น ได้เริ่มจาก Youtuber คนหนึ่งที่มีชื่อว่า Ghost Not เขาได้นำเกม Among Us ไปทำเป็นคอนเทนต์ลงบนช่อง YouTube ในเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบเก้า หลังจากที่คลิปนั้นเผยแพร่ออกไป มันก็กลายเป็นหนึ่งในคลิปที่ไวรัลที่สุดในช่องของเขาเลย จากความนิยมที่ได้รับในคลิปนั้น Ghost Not ก็เลยเห็นว่าการทำคอนเทนต์ด้วยเกม Among Us คงดีกับช่องของเขาแน่ๆ ตัวของเขาก็เลยตัดสินใจที่จะทำคลิปมันต่อมาเรื่อยๆ จนเรียกได้ว่าเป็นซีรีส์เลยทีเดียว หลังจากที่คอนเทนต์ของ Ghost Not ได้รับความนิยมมากขึ้น มันก็ได้ทำให้ Youtuber ชาวอียิปต์คนหนึ่งนาม EastTube Gaming ได้นำเกม Among Us มาทำคอนเทนต์ด้วยเช่นกัน ที่น่าสนใจก็คือคลิป Among Us ของ EastTube ก็ได้รับความนิยมแบบล้นหลาม เป็นล้านๆวิวเหมือนกับของ Ghost Not ไม่มีผิด จากจุดนี้เอง Youtuber คนอื่นๆ ที่มาเห็นเกม Among Us ก็เริ่มสังเกตแล้วว่ามันเป็นเกมที่น่าเอามาเล่นมากๆ เพราะธรรมชาติของเกมนี้จะบังคับให้ผู้เล่นต้องมีการโต้เถียงและบัฟกันตลอดเวลาทำให้เกิดความสนุกมากๆ ให้กับคนที่ทั้งเล่นและผู้ชม ในเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบเก้า Youtuber ชื่อดังคนอื่นๆ ที่มีผู้ติดตามหลักล้าน เช่น Bender Rita X Able โฟร์ Lip House Gamer Lima และ โอ ซี เอ็ม ซี ก็ได้หันมาทำคลิปเกม Among Us มากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งแน่นอนว่าคลิปเหล่านั้นก็ดังเป็นพลุแตกได้ยอดวิวเป็นหลายล้าน อย่างไรก็ตามความโด่งดังในรอบนั้น เกิดขึ้นภายในชุมชน YouTube แถบๆบราซิลเท่านั้น แต่ในช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า ชื่อเสียงของ Among Us ก็ได้เริ่มโด่งดังมาถึงหูของชุมชน YouTube ที่พูดภาษาอังกฤษเป็นหลักกันบ้าง ในตอนนั้น Youtuber ชาวอังกฤษสายเกม ที่มีนามว่าเคฟได้เห็นเกม Among Us และก็ได้ตัดสินใจที่จะนำมาสตรีมบน Twitch ในต้นปี สองพันยี่สิบ เคฟก็ได้เริ่มนำคลิปไฮไลท์ต่างๆ ของเกม Among Us จากใน Twitch มาลงที่ช่อง YouTube เพิ่มด้วย คลิป Among Us แรกที่เคฟลงไปนั้นก็กลายเป็นคลิปที่โด่งดังมากๆ เหมือนกับของ Ghost Not ไม่มีผิด เพราะคลิปนั้นได้ยอดผู้ชมเกือบ สอง ล้านวิว จากจุดนั้นดูเหมือนชุมชน YouTube ในฝั่งอเมริกาเหนือ จะเริ่มรู้แล้วว่าเจ้าเกม Among Us เนี่ยแหละ ที่เป็นเกมที่น่าทำคอนเทนต์แบบสุดๆ ด้วยเหตุนี้เองในกลางปีนั้น Youtuber ชื่อดังมากมาย ก็ได้หันมาทำคลิป และสตรีมเกม Among Us กันมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่เกม Among Us เริ่มแพร่หลายมากขึ้นในฝั่งอเมริกาเหนือ ภายในชุมชนสตรีมเมอร์ของเกาหลีใต้เอง ก็ได้หันมาให้ความสนใจเกม Among Us มากขึ้นเช่นกัน เพราะสตรีมเมอร์ชื่อดังหันมาสตรีมเกมนี้กันหมดเลย พอเป็นแบบนี้ยอดผู้ชมบน Twitch ของเกม Among Us ก็เริ่มทะยานมากขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อเกมใดก็ตามที่มีชื่อเสียงโด่งดังในชุมชน Twitch มันก็ไม่แปลกเท่าไหร่นัก ที่สตรีมเมอร์คนอื่นๆ จะหันมาสนใจเกมนี้กันบ้าง ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเกม Among Us ก็โด่งดังขึ้นอีกระดับ เพราะ Youtuber และสตรีมเมอร์ชื่อดังอย่าง Sodapoppin ที่มีผู้ติดตามนับล้านคน ได้ลองเล่นเกมนี้บนสตรีม จากคำแนะนำของพนักงาน Twitch ซึ่งมันก็ได้ทำให้สตรีมเมอร์อีกมากมายหลายต่อหลายคน หันมาลองเล่นตาม ในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา มีสตรีมเมอร์ระดับโลกอีกหลายคน เช่น เอ็กซ์ คิว ซี โปกาลอ และเพื่อนๆของเขาก็ได้หันมาเล่นเกมนี้ จากตรงนี้มันก็ได้ทำให้เกม Among Us โด่งดังแบบพลุแตกอย่างหยุดไม่อยู่ เพราะมีสตรีมเมอร์ชื่อดังมากมายได้หันไปเล่นกันหมด ทุกๆคนก็เริ่มเห็น pattern บางอย่างแล้วใช่ไหมล่ะครับว่าทำไม Among Us ถึงโด่งดังขึ้นมาได้ พอสตรีมเมอร์ชื่อดังคนหนึ่งหันมาเล่นเกมนี้ พวกเขาก็ต้องชวนเพื่อนคนอื่นมาเล่น และโดยส่วนมากแล้วสตรีมเมอร์ชื่อดังก็มักจะมีเพื่อนเป็นสตรีมเมอร์ชื่อดังคนอื่นๆอีกด้วยทำให้ความนิยมของเกมนี้แพร่ขยายออกไปเรื่อยๆในวงกว้าง จุดที่ทำให้เกม Among Us ได้รับความนิยมมากขึ้นนั้น ก็มาจากการที่มันสามารถเข้าถึงได้ง่าย ไม่ต้องใช้คอมแรงๆก็เล่นได้ และมันยังเป็นเกมที่ไม่ว่าคุณจะเป็นเกมเมอร์สายไหนก็ตาม คุณก็จะสามารถสนุกไปกับมันได้ ต่างกับเกมอื่นๆก่อนหน้านี้ เช่น Fortnite Valorant หรือ League of Legends ที่จะดังแค่เฉพาะในวงการใดๆวงการหนึ่งเท่านั้น ที่สำคัญก็คือมันเป็นเกมที่ต้องใช้คนเล่น สี่ถึงสิบ คนทำให้ผู้คนมากมายต้องไปชวนเพื่อนคนอื่นมาเล่น จนทำให้เกิดเอฟเฟกต์ลูกโซ่ไปเรื่อยๆครับ นอกจากนี้สาเหตุที่ผู้คนมากมายชอบเกม Among Us ก็เป็นเพราะว่ามันเป็นเกมที่เราจะเห็นสตรีมเมอร์หรือ Youtuber คนโปรดของพวกเราสนุกกับการเล่นได้อย่างเต็มที่กับเพื่อนๆของเขาครับ และเมื่อสตรีมเมอร์สนุก คนดูอย่างเราๆ ก็ไม่แปลกใจที่จะสนุกสนานไปกับเกมนี้ด้วย จากกระแสอันโด่งดังในต่างประเทศ เกม Among Us ก็ได้เริ่มแพร่กระจายเป็นที่รู้จักในวงการเกมของประเทศไทย เพราะ Youtuber และสตรีมเมอร์ชื่อดังในไทย อย่าง Hard Rocker G-Spotted และคนอื่นๆอีกมากมาย ก็ได้นำเกมนี้ไปเล่นกับก๊วนเพื่อนของเขา จนทำให้กลายเป็นอีกเกมที่ดังฮอตฮิตในช่วงนี้ไปครับสำหรับคนที่ไม่เห็นภาพว่าเกมนี้โด่งดังมากขนาดไหนในระดับโลก ในเดือนกรกฎาคมและสิงหาคมนั้น Among Us ก็ได้มียอดผู้ชมที่พุ่งทะยานบน Twitch จนทำให้มันกลายเป็นเกมที่มียอดผู้ชม เทียบเท่ากับเกมชั้นนำอย่าง League of Legends Fortnite หรือ Call of Duty ได้เลย ในต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา ยังมีการรายงานอีกด้วยว่า Among Us มียอดผู้เล่นพร้อมกัน ทั้งบนมือถือและ พี ซี กว่า หนึ่งจุดห้า ล้านคน และยังมียอดผู้ชมบน Twitch กับยอดดาวน์โหลดบนสตรีมติดอันดับท็อปอีกด้วย นอกจากนี้กระแส Among Us ยังได้ทำให้ยอดดาวน์โหลดแอปพูดคุยอย่าง Discord ให้แตะ แปดแสน ครั้งต่อวันเลยทีเดียว นี่คงจะเป็นบทเรียนครั้งสำคัญให้กับนักพัฒนาเกมหลาย ๆ เจ้าไปเลยว่า ท้ายที่สุดแล้วการที่เกมใดเกมหนึ่งจะโด่งดังขึ้นมาได้นั้น มันก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้งบหลายล้านบาทในการโปรโมทโฆษณา หรือต้องมีภาพสวยสมจริงอะไรเลย แต่สิ่งที่ต้องโฟกัสจริง ๆ ก็คือคุณภาพของตัวเกม และการรับฟังความคิดเห็นจากฐานผู้เล่น เพื่อเอามาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เมื่อเกมนั้นๆ มีคุณภาพจริงๆ เหล่า Youtuber และสตรีมเมอร์ทั้งหมดก็จะมาโปรโมทให้คุณเอง อย่างเช่นที่เกิดขึ้นกับเกม Among Us เพราะท้ายที่สุดแล้วเกมก็เป็นเพียงช่องทางหนึ่งที่ทำให้ผู้คนสามารถเข้ามาทำกิจกรรมแข่งขัน ร่วมกันเท่านั้นเองครับ และนี่ก็คือเรื่องราวต้นตอว่าทำไม Among Us ถึงโด่งดังขึ้นมาได้ขนาดนี้ เหมือนเดิม หากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ของทาง Bangkok Esports ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้จากทางเรานะครับ